สวัสดีค่ะพี่น้อง
อะไรอีก
ก่อนเดินทางกลับน้องหญิง เอ้ยพี่
ใหญ่ๆกูเนาะ
พี่แองจี้
ขนมขนม
พี่นนท์มาดีค่ะ
อุ้ยมันแจก
อ้าว เดินทางกลับแล้ว
หาร้อยหาร้อยไม่แผ่นไม่โห
ไปแล้ว
โอเคค่ะ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เก็บพยาเก็บกันช่วยกัน
ไป
โอ้ยยางแตกวันนี้แหละ
พี่น้องก่อนน้องเดินทางกลับ
น้ำหนักพอนอนเหรอคะ
พี่แองจี้กลับวันสีเกตเลยบ่
แม่จ้า
กลับวันนี้เลย
แต่วันนี้เลยเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบเจ็ดนะคะ
เจอกันวันที่สิบเจ็ดไลฟ์สด
สิบเจ็ดเรามีกลุ่มปิดนะคะกลุ่มปิด ทักไปในเพจ สาวน้อยได้เลยนะคะ
เงอะ
ราคาเท่าไหร่วะร้อยยี่สิบเก้าบาท
ร้อยยิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
วันที่สิบเจ็ดน้องสิมาไลฟ์สดอยู่ค่ะพี่น้อง จริงๆน่าจะกลับกลับศรีสะเกษวันนี้เลย
ฝนตกดีดีเนาะบันแพง
หมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้ง
พี่น้องเอิญฝนไปไรอันตกอยู่ศรีสะเกษนี่
<laughs>
ฝนตกดีแห้ง
โอ้
ทุกคน ทุกคนฟัง ทั้งวงหนึ่งวงสองตอนแรกมันจะมีการสอบเกิดขึ้นวันนี้
ฝนตกค่ะพี่น้อง
วันนี้งดซ้อมทั้งสองวงครับ
โอ้กีสนันเลยงดซ้อมทั้งสองวง
ฟังเหตุผลคือ มันแยกเงื่อนกันว่าออกวันนี้มันแยกมันได้อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วถูกต้องว่ามีฉะนั้น แจ้งกันไปกินหมูกระทะที่ไหนที่แล้วแจ้งเลย วันนี้มันไม่มีการซ้อม
กลับแล้วค่ะพี่น้อง
เมื่อพรุ่งนี้
อืม
เหม็นแล้ววันนี้
ฮะ ค่ะเอาพี่น้อง น้องหญิงน่าจะไป <coughs> คุยธุระก่อนกลับ เดี๋ยวห้องสี แวะไปเบิ่งโดมก่อนเลยค่ะพี่น้อง
เอามาวงหนึ่งก็เอา
วันนี้งดซ้อมทั้งสองวงค่ะพี่น้องหลังจากเล่นกิจกรรมเมื่อย สวัสดีค่ะ นี่
เอาเก็บขยะซอยกันในเด้อก่อนที่แยกย้ายแล้วมือเขาจะพ่อกัน กุ้ง
บรรยากาศอบอุ่นค่ะพี่น้อง เพราะว่า เป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรมทั้งสองวงให้รู้จักกันมากขึ้น
เจอกันพรุ่งนี้นะคะวงหนึ่งเจอกันพรุ่งนี้ เราจะบอกเวลานะคะ
คนละสองร้อยห้าสิบโทรศัพท์
หนึ่งทุ่มเป็นต้น
ไม่ไม่ได้อยู่กับพี่
อ่ะทุกคนเก็บขยะซอยกันนะลูกเก็บขยะเก็บยังซอยกันในเร็วลูกเอาลูกถุงดำนี่ถุงดำนี่
พี่นุ่น ตอนนี้หัวหน้าที่มอกอะกำลังสีแบ่งเงินค่ะ
เก็บขยะซอยกัน อาเก็บเก็บเก็บซอยกัน มึงมีกี่วันทุกคนพักผ่อนเราทุกคนรับเพื่อมากสุดแล้วไป
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง
ไม่ไหนหาลอยพิเศษอะไรเนี่ย อาเก็บขยะช่วยกันหน่อยนะคะ
ขอบคุณพี่ป๋อมแป๋มด้วยนะคะผม
ฝากเวรด้วยนะคะฝากเวรด้วยวันนี้เวรวันนี้อ่าอ่าดู
ทุกคน มีข่าวดีมาบอก
มารักกับพี่วัดอีกคนละหมู่ละหนึ่งพันค่ะ
แฟน แฟนครับพี่เองมอบให้ทุกทีมทีมละห้าร้อยบาทคร
เลั
บ
ิศ มารับเลยค่ะมารับเลยส่งตัวแทนมาเลยค่ะทุกคนจะได้ไปกินหมูกระทะจุ๊บจิ๊บค่ะ
อ่ะทุก ทุกคนพูดพร้อมกันให้หน่อยว่าขอบคุณพี่ตานะหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ขอบคุณพี่ตาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ป๋อมแปมอย่าเพิ่งต้องไปรับห้าร้อยก่อนแล้วค่อยมาหาหนู
ห้าร้อยค่อยแบ่งทีหลังเดี๋ยวแบ่ง
อ๋อ
เอาเก็บขยะเก็บกันเด้อ
ศูนย์หกสอง
ทุกคนพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาสู้กันใหม่นะคะ
ห้าสองหก หกสี่เก้าเจ็ด สองศูนย์กับ
ห้าร้อยใช่ไหมคะ
ยังบอกพูดนึกว่าที่มาเอาวันที่
นั่น
หมู่สองไปแล้วอันนี้อันนี้หมู่อะไร หมู่หกครับมา เราไปนั่งกินไหนก็นัดกันเด้อ
อ่าครับพี่น้อง พี่วัดแก
ทุกคน
พี่วัดแกจะไปแล้ว
เราไปกินอาหารเกียงไกรกันไหมอ่ะวะ กันแล้วนะเจ อันนี้หมู่อะไร
ดูหมอลำเหนื่อยไม่ชอบดูหมอลำเนี่ยชอบเลย มู่ได้เลยหลายคนจะกินมู่นั่นล่ะ
พี่ตามอบให้กับพี่น้องรางวัลกลุ่มละห้าร้อยคะแนน
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่ห้าไปแล้ว อันนี้หมู่สี่เนาะ อันนี้หมู่อะไร เรียบร้อยนะเตง
บิวตี้หมานไหม
ไม่มาค่ะ ขอบคุณเสียเรนะคะขอบคุณค่ะ
อยู่อยู่กลุ่มไหนอยู่กลุ่มไหน
กุ้มหกกุ้มหก
ได้ได้จักคะแนน
ได้ห้าร้อย
<laughs> หารกันแล้วโต๊ะผู้ละจักบาท
พวกอาหารกับพี่วัดไหนอีกก็เลยซื้อๆหน่อยหมูกระทะให้เพื่อนๆน้องๆกินเพราะว่าบริคอยบ่ริซีเลยเด้คือเห็นคนแห่เขาเจ้าได้กินก็เลยก็บ่เป็นหยัง
อา อืม อ่ะ กินซื้อหมูกระทะไปกิน
สู้ๆนะ
แม่
น้ำกันโอเค
ทุกคนนะ
ครับพี่น้อง
เก็บขยะช่วยกันเด้อ เหลืออะไรมีอะไรอีกไหมใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย แบ่งสรรปันส่วนกันเด้อส่วนใครจะไป ทำความรู้จักกันเพิ่มเติมกับว่ากันไป
ปึ๊บพี่น้อง ก็เป็นช่วง กลุ่มหนึ่งยังแบ่งงานอันแบ่งอันคะแนนกันท่านได้แล้วอยู่ค่ะพี่น้องกลุ่มหนึ่งสวัสดีค่ะ
จินตนา คนสวย เรียบร้อยค่ะค่ะ โอเค แอนได้แล้วใช่ไหม ครบแล้ว
สี่คนเนาะสี่คนทายมามีซ้ำนี่แหละ
กับมีกับมีสิบสี่คน
น้องใหม่ได้ยังได้แล้วเนาะ โอเคหมดแล้ว
นี่เป็นไงคนไหน
อ่ะพี่พี่ลองอ่ะผมจะเช็คไปทีละคนได้เนาะ
ได้แล้ว
อืม
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง